สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม SCUM นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไป ยังสถานที่อีกสถานที่หนึ่งก็คือ เหมืองอะไรนะคะ เหมืองหิน
ครับเมืองถ่านหินทางเหนือ
ทางเหนือ โอเค อยู่บริเวณนี้นะคะทุกคน นี่เลย นี่เลย วงกลมตัวนี้เลย จุด
เออ
ขาวๆ
ใกล้ถึงแล้วครับ
ข้างหน้านั้นหรือเปล่านะ น่าจะข้างหน้าใช่ไหมคะ
นี่แหละครับ
นี่เลย ถึงแล้ว เฮ้ย ตอนที่เรามาตกกันปะ จำได้ปะ อุ้ยมีรถเก่า
เอ
รถพัง รถพัง
เราจะไปทางไหนก่อน
วนก่อนปะล่ะ ขอดูสถานที่แป๊บหนึ่ง
มันจะมี ของอยู่ที่นี่
เหมือนมันจะมีโรงจอดรถด้วยปะ
มีอยู่ข้างหลัง
เออ เออ โอ้ยไกลมากๆเลยอ่ะทุกคน โอ
แต่อ้ยู่นี่ไม่มีซอมบี้ระเบิด
ผีก็เยอะเหมือนกัน
เออแต่ผีเยอะอยู่ นั่นไง มีโรงรถ มีรถปะวะเฮ้ยมีรถสปาวด้วย
มีเครื่องไหม เดี๋ยวลองไปเปิดดูก่อนได้ไหมคะ
ลง
มาแล้ว คุณพ่อมา
มาให้หมด
อุ๊ย เครื่องมีค่ะ อุ๊ยเครื่องมี
อ้าวแต่ไม่มีล้อ
เครื่องมีแบตเตอรี่มี ไม่มีแค่ล้อกับเบาะ เนี่ย ถ้ามีแบบนี้ได้ ทุกคน
อืม
บอกไว้เลย
ไม่เป็นไรครับเรามีรถอยู่แล้ว
เอาอีกคันปะล่ะ
<laughs> ไม่มันต้องไปซื้อโห
เออ จะ บอกว่ารถสีแดงอ่ะ
safe zone
ขายได้เยอะกว่ารถสีเขียวอีกนะ วันที่เราซื้อมากันอ่ะ แปลกอ่ะ
แมนบอ
ใช่
ใช่
รถสีแดง 30,000 ถ้าขายอ่ะ อุ้ย มีกล่องซ่อมรถด้วยอ่ะ
เฮ้ยผมเจอสปอตไลท์ไฟกีฬาละ
ว้าว มันหาย
Portable Work เออเดี๋ยวผมว่ามันต้องแก้อะเอาจริงๆมันไม่ควรจะหาย ไฟเนี่ย
เจอวิทยุ เอาวิทยุ
เรามีเตาแก๊สอยู่ใช่ปะ
มีอยู่ที่บ้านเยอะแยะเลย
มันได้ยินเสียงไอ้ถุงทอง
ใช่ค่ะ
Jeans เฮ้ย ใช่ใช่
อ๋อที่นี่มีปูนด้วยค่ะ มีปูน
ใช่
เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ปูน เขาเรียกอะไรอะกรวดเหรอ ถุงสีเขียวๆใช่ใช่มีด้วยอะ
อ่า gravel
เจ้าของสะสม อันนี้ก็คือโรงนอน
รถมา
แป๊บนึงค่ะ อุ้ย ในนี้มีของอ่ะ มีกระเป๋าน่ารักเชียว อยากได้ รถเราเต็มหรือยังคะ อุ้ยเจอหมวกด้วยอ่ะ เจอหมวกเท่ๆ <laughs> อุ้ยเจอนี้ อันนี้คืออะไรอ่ะ เสื้อตัวเอง เสื้อผู้ชายใหม่
อืม เฮ้ย
เฮ้ย เก็บเลย
เก็บ
มีนี่ด้วย
เก็บมาก่อน กระป๋อง
มีแมสด้วยค่ะ
ไม่เอาครับ
ทำไมไม่เอาอ่ะ
เพราะว่าโควิดไม่มีแล้วครับ
เอามันไม่ได้เกี่ยว กระป๋องนี่สีอะไรอ่ะ Earth Grey โอเค
นี่ drill
นี่ไงสปอตไลท์ไฟกีฬา เอาปะล่ะ
<laughs>
<laughs>
เอามาเอามา มันหายหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมขอขี้แป๊บนึง คุ้มกันด้วยนะ
ไหน
นี่วางอยู่ที่พื้น สปอตไลท์ไฟกีฬา
โอ้โห อดมานาน
<laughs> ชอบอ่ะ ชอบตัวละครอ่ะ โอ้โห ตดแบบสะใจมาก
<chuckles>
อย่านะ อย่านะ
พอของจะเต็มละ
<laughs> รอแป๊บนึงนะคะ ยังไม่เต็มอ่ะ
นี่แหละเราก็กลับบ้านได้ครับ
แป๊บนึงสิ ยังทัวร์ไม่หมดเลย
เออตัวเองลองใส่เสื้อ สีดำ มันจะเป็นยังไงวะถ้าผู้หญิงใส่
เสื้ออะไรสีดำคะ
นี่ไงนี่เอาวางที่พื้นเนี่ย เสื้อเนี่ยลองใส่ดิ
อ๋อ ได้แป๊บนึง
แล้วลองถอดเสื้อยาวออก มันจะเป็นยังไงวะมันจะรัด
เออว่ะ
เข้ารูปไหมวะ
เฮ้ย เสื้อยาวมีของ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
นี่โอมจะถอด
ขอเคลียร์ของก่อน
นี่เอาเอ้ยถอดเกราะออกด้วยจะได้เห็น ถอดกระเป๋าด้วย
นี่ไงใส่แล้ว
ไหนว่าของโอมใส่เข้าไปนี้ไหนหันมานะหันหน้ามา
เอ้า
ไหนอะยังไม่เห็นเลย
ใส่แป๊บนึงแป๊บนึง
ถอดเกราะออก
แป๊บนึง นี่ไงใส่แล้ว เห็นปะ
มันเข้ารูปปะวะ
ถอดเกาะ ถอดเกาะแป๊บนึง
เออถอดเกราะออกดิ
เป็นไง เอ๊ะ
มันก็เข้าอยู่นะ
เหรอ
เออมันไม่มันหมายถึงมันก็เข้ารูปร่างอยู่
เฮ้ย
หรือว่ามันจะ อยากรู้เฉยๆไม่มีอะไร I'm just curious ไปกันเลย <laughs>
ยังไม่หมดเลยแป๊บนึง
มันจะมีข้างหน้า
นี่ข้างหน้านี่บ้านข้างหน้าปะ แต่ตรงนี้วิวสวยอะ
กระโดดขึ้นรถมา
เดี๋ยวหาที่ถ่ายรูปแป๊บนึง
จะถ่ายรูปอ่ะ ยิงซอมบี้รอ
ไปเลยค่ะ มันจะต้องเอาหินด้วยเปล่าวะมันคือ มันเหมือนที่ผลิตหินเนาะ
เออ ที่ผลิตปูน
อุ้ยถ้าตกลงตายปะเนี่ยเกือบเนี่ย
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
GG โอเค ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต นี่ไงมันมีข้างหน้าเราเนี่ยอีกที่หนึ่ง
ตายทั้งเป็น
อู้
นี่ไงตรงนี้ ถ้าเราใส่แค่แมสไป
ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นที่เก็บแน่ๆเลยเก็บหิน
เมืองรังสีนี่เราจะตายไหมวะเนี่ย
ไม่เคยจ้า อู้ก้อนหินมันก้อนใหญ่ขนาดนี้เหรอ แล้วมันก็เอาไปบดให้มันเหลือเป็นกรวด นี่ไงของ นี่คืนนี้นะคะทุกคนพอเขาผลิตเสร็จจะเป็นแบบนี้ นี่เลย ย่ะ เข้าไปปึ๊บ
Driver
อุ๊ยเจอสกรูไดรเวอร์สีดำ
อ้าวได้เสีย
อ้าวได้อีกแล้ว
อะไรเนี่ย TNT อยากลองจุด TNT แล้วปาว่ะ
คืออะไรอะ
TNT คือระเบิด ที่แรงมากๆที่สุดในโลกา
จริงเหรอ
โอ้ยได้มา2อันเลยว่ะ
อะไร
TNT อุ้ยของเต็มละ
ปิดประตูก่อนอันตราย
อยากลองจุดว่ะ
เจอแบตเตอรี่อะ
ผมอยากลองจุด TNT ตัวเองฟังนะ <laughs> ผมจะจุดแล้ว ผมจะจุดแล้วอมปลาไปนู่น
อยากดูอะว่าเอฟเฟกต์มันจะระเบิดแรงแค่ไหนแป๊บหนึ่งได้ปะ
เออ
แป๊บหนึ่งค่ะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาออกไป
นี่นะ
ปาให้ไกลนะ
มาลองดูกัน
ไม่ใช่โดนตัวเอง
เฮ้ยไม่โดนปลาไปตรงนี้
ไหนเดี๋ยวมึงเขาวิ่งไปก่อน
ไม่โดนอยู่แล้ว
โอ้ รีบรีบรีบสักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ
นี่นี่นี่ ขึ้นมาบนหินนี้
เว้ยขึ้นไม่ได้ ต้องไต่อะ มาได้ละ
ขึ้นได้ดิเออ นี่นะ ผมจะอีกไน นี่รอหลบหลังหินดิ
เอา
มันจะรุนแรงมากๆอีกไนเดี๋ยวผมเทสก่อน
<laughs> อ่ะ
แป๊บหนึ่งว่า ไอ เดี๋ยววะเดี๋ยวแม่ง
ไม่ใช่ระเบิดใส่ตัวเองนะเกิดบ้านนะ
เดี๋ยวนะ <laughs>
เฮ้ยอย่าไปทางรถเรานะต้องไปฝั่งนู้นนะ
จะอินเฮน โอเคปลาอันนี้ยังนะ ผมจะอีกไนท์แล้วเอ้ยรอมาหลบหลังหิน
อ่า
อีกไนท์
ถ้ามันจะเห็นเหรอหลบหลังหิน
ปึ๊บ อย่าปลาดิเออ นู่นเอาปลาไปแล้ว เอ้ยเอาไปหมดอ๋อเอ้ยก็ไม่ได้
อ๋อก็ไม่ได้แรงมากนะ
เออก็ไม่ได้เสียงดังอะไรขนาดนั้น
ก็คุณบอกให้ผมหลบเอาผมก็ลงด้านล่างดี
ไม่หลังหิน <laughs> หลบหลังหินก็โอไง
เฮ้ยมาว่ะผีมา
หมดยังเนี่ย
หมด
มันไปตามเสียงเว้ย
ไปสิเราไปสิเอ้ายังจะไปฆ่ามันอีก
โป๊ะ โป๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป๊ะ เฮ้ยไม่ไหวแล้ว
แมกกาซีนหมดไม่เป็นไร
เอ้าโอไม่มี magazine แล้วเหรอเนี่ย เอ้าก็มีอยู่นี่
เรียบร้อยผมจัดการ
เอ้าปืนขัดลำกล้องเหรอวะ เอ้า ช่างแม่งผมขี่รถละกลับบ้านครับ ของเต็มละฟู
โอเคเรียบร้อยปลอดภัย
ฟูลี่
ไป เฮ้ยรอผมด้วย <laughs> ไปเลยกลับบ้านกัน กลับบ้านกันทุกคน โอเคค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แล้วพบเจอกันใหม่ใน EP หน้า บ๊ายบาย